สวัสดีครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มางวดวันที่ สิบหก มีคหกเจ็ด เข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชม เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้าย สองหก ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม และเข้าสลาก กินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว เจ็ดแปด ตรงๆเลยครับ เช่นกันเลยครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นผมขอนำคำเตือนให้ท่านผู้ชมรับทราบดังนี้ คำเตือน เลขเด็ดเลขมีที่มาเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นแนวทางเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มา งวดวันที่ สิบหก มีคหกเจ็ด เข้าอีกแล้วครับ เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองตัว สองหก ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม และเข้าสลากกินแบ่ง รัฐบาลเลขท้ายสองตัว เจ็ดแปด ตรงๆเช่นกันนะครับผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มายังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม ผมขอให้ท่านผู้ชมดูย้อนหลังห้างวดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้ายเข้าตัวกลับนะครับท่านผู้ชม เก้าเจ็ด ครับ เป็นตัวกลับนะครับท่านผู้ชม แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว ออก เจ็ดเก้า นะครับท่านผู้ชม และเข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว หกหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม หกหนึ่ง ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่ง กพหกเจ็ด สลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้ายเข้าตัวกลับนะครับท่านผู้ชม สามหก ครับ เข้าตัวกลับ แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวออก หกสาม นะครับท่านผู้ชม แต่ เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่ง กพหกเจ็ด ต่อไปงวด วันที่สิบหก กพหกเจ็ด เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้าย เข้าตัวกลับนะครับท่านผู้ชมห้าเก้า แต่สลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้ายออกเก้าห้านะครับท่านผู้ชม และเข้า สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว สี่สามตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ต่อไปงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งมีนาคม หกเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ไม่เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้ายนะครับท่านผู้ชมแต่เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวท้าย เจ็ดเก้านะครับตรงๆเลยครับท่านผู้ชม เจ็ดเก้าตรงๆ ครับงวดวันที่ สิบหก มีคหกเจ็ด เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้าย สองหกนะครับสองหกตรงๆเลยครับงวดวันที่หนึ่งมี มีคอหกเจ็ด และเข้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สองตัวท้าย เจ็ดแปดนะครับคุณผู้ชมเจ็ดแปดตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ครับเลขเด็ดเลขมีที่มางวดวันที่ผ่านมาก็เข้าตลอดนะครับท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะครับ จะเข้าตัวกลับบ้างตัวตรงบ้างแต่ก็เข้าตลอดนะครับท่านผู้ชม ให้ผู้ชมติดตามชมได้หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกสองวันนะครับ ผมจะนำเสนอเลขเด็ดเลขมีที่มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับติดตามชมเลขเด็ดเลขมีที่มา งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดได้เลยนะครับท่านผู้ชม เลขเด็ด เลขมีที่มา เลข เด็ด เลข มี ที่มา งวด วันที่ หนึ่ง เม ย หก เจ็ด หลักศูนย์ หลักศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หลักหนึ่ง มีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หลักสอง สองหก สองเก้า หลักสาม สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า หลักสี่ สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้า หลักห้า ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หลักหก หกเก้า หลักเจ็ด ไม่มี หลักแปด แปดสอง แปดหก แปดเก้า หลักเก้า ไม่มี ครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มาขอนำเสนอตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ